สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศบ้านสวนปลาเกียวนะครับ ฟาร์มจีรัตติกุลฟาร์มแพะ Official มาชมนะครับ ผลของเชอรี่นะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับบรรยากาศก็แดดแล้วล่ะตอนเช้าวันนี้นะครับเชอรี่บริเวณบ้านสวน ปลาเกียวครับ นะความสวย ผลสุกนะครับของเชอรี่นะครับในช่วง เช้าแดดจ้าๆหน่อย นี่ครับ บรรยากาศดีๆนะครับ มาชม ก็จะมีในสวนก็จะมีบ้านนกนะครับบ้านนกนี่ก็จะมี นี่ครับบรรยากาศบ้านนกมา เอาภาพดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนนะครับ มะนาวโห ผลสุกนะครับสีแดงนะครับ รสชาติก็ บรรยายด้วยภาพบรรยายด้วยเสียงนะครับรสชาติก็เป็นไปตามนั้นเลยนะครับพี่น้องที่เคยชิมกันแล้ว รสชาติไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับ มะม่วงหาวมะนาวโห นะครับผลสุกครับ บ้านนกนะครับบ้านนก สวน ปลาเกียวนะครับวันนี้นะครับนี่ครับ คุณผู้ชมพามาชม บ้านนกแล้วก็พามาชมไข่นกนะครับเนี่ยครับ กดภาพดีๆนี่ครับ สวยๆเลย ครับบ้านนกบรรยากาศสดชื่นนะครับ บรรยากาศดีๆในช่วงเช้าก็เก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ สวนไผ่บ้านล้านไห คาเฟ่ครับ บ่อปลาในช่วงเช้า วันนี้ทั้งภาพรวมนะครับกอไผ่ หน่อไม้ ต้นไม้ที่ปลูกใหม่นะครับบนกระถางหรือว่า ต้นไม้ที่ปลูกบริเวณรอบบ้านนะครับ ถ่ายชิงช้ามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เก็บภาพบ้านนก มาฝากคุณผู้ชมนะครับ บ้านสวนล้านไหคาเฟ่คาราโอเกะ นี่ครับบ้านนกสองชั้น สองหลังคู่กัน ครับ ภาพบรรยากาศในช่วง สายๆนะครับ บ้านสวนผักหวานป่า ต้นไม้ในช่วงเช้านะครับ ผักหวานป่าสวนผักหวานป่า ยอดเหลือง ก็ปล่อยให้เขา ผลิตใบเยอะๆก่อนนะครับก่อนที่จะตัดแต่งต้นผักหวาน ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขามีใบ นะครับมีลำต้นนะครับที่ โตขึ้นมาอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยตกแต่งกันอีกทีหนึ่งสำหรับ สวนผักหวานที่เราเคยถ่ายทำให้ไปชมให้ชมกันนะครับก่อนหน้านี้ทั้งชะอมทั้งผักหวานป่าทั้งมะขาม ต้นกล้วยนะครับ หลายอย่างก็อยู่ในสวนเดียวกันครับ ก็ถือว่า มะขามเทศนะครับ ต้นไม้นะครับต้นชะอมถือว่าเป็นต้นไม้พี่เลี้ยงของผักหวานป่า อีกชนิดหนึ่งนะครับ ผักหวานป่าที่ใส่มูลแพะครับขี้แพะนะครับ ก็ใบเขียวเขียวนานเขียวทนครับ ของจริงเลยสำหรับปุ๋ยเย็นมูลแพะนะครับ สวนผักหวานป่า ทั้งมะม่วงทั้งชะอมมะขามเทศนะครับ พุทรา แล้วก็ผักหลายๆชนิดนะครับที่อยู่บริเวณสวนครับ นี่เป็น คอกแพะนะครับ คอกแพะที่ทั้งมีทั้งมะนาวแล้วก็มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับ ต้นสะเดา แล้วก็ จะมีต้นไม้จะมีผักหลายๆชนิดนะครับอยู่ในบริเวณนี้ วันนี้ถ่ายภาพรวมด้านนอกนะครับของคอกแพะให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ครับมาชมบรรยากาศฟาร์มแพะกันนะครับ ช่วงบ่ายช่วงเช้าอยู่นะครับยังเป็นช่วงแดดจ้าๆสายๆนี่ครับน้องแพะกำลัง พักผ่อนกันอยู่นะครับบริเวณคอกครับ น้องลูลูลาล่าได้กินอะไรบ้างลูก ช่วงพักผ่อนของแพะนะครับช่วงสายๆของทุกวัน หลังจากกินอาหารเช้านะครับแล้วก็ช่วงเย็นครับ ชมบรรยากาศนะครับบริเวณฟาร์มแพะนะครับ ก็ปกติก็จะไม่ได้ถ่ายในช่วง สายๆ ก็จะถ่ายในช่วงเย็นๆมากกว่านะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีเวลามาถ่ายบรรยากาศของบ้านสวนแล้วก็ฟาร์มแพะให้ เพื่อนๆนะครับได้มีโอกาสได้ชมกันครับ ช่วงที่แพะ พักผ่อนนะครับในช่วงเช้าช่วงบ่าย แล้วก็เย็นๆก็จะ ได้กินกระถินได้กินหญ้ากันครับ น้องไข่มุกครับกินหญ้าแต่เช้า วันนี้อาหารตอนเช้าได้กินไปแล้ว เหลือแต่ช่วงเที่ยง ก็ไข่มุกก็จะได้กินอาหารในช่วงเย็นอีกรอบหนึ่ง ชึบ ชึบ น้องไข่มุกครับ เจ้า โอ้ยวันนี้ เจ้าวันนี้ ไม่ต้องห่วงเลยร้อน ก็ชอบมายืนตรงที่มันมีพัดลม เพราะว่าเขาจะไม่ชอบอากาศร้อน อากาศร้อนไม่ไหวใช่ไหมลูก เขาไม่ชอบอากาศร้อนครับชอบเย็นๆสักหน่อย นี่ครับ นี่คือบรรยากาศสำหรับในฟาร์มนะครับจีรัติกุลฟาร์มแพะ Official นะครับช่องสามารถที่ติดตามได้นะครับการแสงทองมีเดีย Channel ครับ ทางเพจนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยครับแล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับการแสงทองมีเดีย FM ครับ ฝาก สำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับฝากขอบคุณสำหรับท่านที่กดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องนะครับกดกระดิ่งช่องครับการแสงทองมีเดียวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมให้กำลังใจ ฝากกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ